ขอบคุณคุณหมอครับผม
มีการส่องกล้องมาด้วยอ่ะ
ผมจะเอาไปประจานในเพจครับ
แรงอ่ะ
<laughs> ต้องขอขอบคุณคุณหมอครับผม
เดี๋ยวเราไปตอบกลับเลย
<laughs> ขออนุญาตไปลงในเพจและ YouTube ครับผม นะกระเทียมไม่เอา ชีได้เนาะคุณหมอครับผม อยู่ฝั่งนี้ครับ
นี่เหรอ
ครับผม เดี๋ยวผมยกให้ครับคุณพี่
ไม่เป็นไร เป็นลมแล้วเนี่ย
น้ำอยู่ไหมครับคุณหมอ
ไม่ได้กินอะไรเลย
ไม่เอาเนาะ
ไม่ไหวร้อน
ครับ ครับ
นึกว่าจะไลฟ์โชว์ลวก
อ๋อ <laughs> ปรุงได้เลยครับ คุณหมอพอดีเนาะคุณหมอ ถ้าผมทอน 70
ถ้าพอดีก็มากินอีกสามชาม
โอ้โหถ้าผมทอน 70พอดีเนาะ
เนี่ยกำลังไลฟ์เลยว่าพ่อค้าไม่ทอนตังค์
ขอบคุณมากครับ คุณหมอ คุณหมอสุดสวย
รู้ได้ไงว่าสวย
สวยครับผม ขนาดปิดแมสยังสวยครับผม
ถ้าเปิดมาแล้วไม่สวยเลยใช่ปะ
สวยครับผม ชอบไหมชอบลูกทุ่งหรือตื๊ดครับคุณหมอ
ไม่ตื้อสักอย่าง
อ๋อไม่ทันแล้วล่ะคุณหมอไปแล้ว ขอบคุณมากครับ ติดตามก็ได้ทางเพจและ YouTube นะครับผม สวัสดีครับ